เก่งเก่งกับทุกอย่างโดยเฉพาะกับกูเนี่ยเห็นนะ
ไม่ ฟังก่อนฟังก่อน
ความมึงรับความจริงไม่ได้
เรียกให้ผมเรียกพี่ไหมโอ้มึงไม่ต้องเรียกกูพี่มึงเรียกกูเลยไอ้เพียวจริงไหม
อ่ะใช่กูพูดอย่างนั้นมีคนเคยถามมึงไหมว่าทำไมมึงชอบทะเลาะกับกู
เออ มึงทะเลาะกู
น่ะเห็นไหมหลังจากนั้นอ่ะ
ดังนั้นกูเรียกมึงไอ้แล้วมึงก็ว่าปีเขียว
อ่ะ
กูเนี่ยดีสุดแล้วเออ สวัสดีครับพบกับผมโค้ชนายหรือว่าสิบหมื่นครับวันนี้อยู่ในการครับทอล์กกับนายทุกคนก็น่าจะรู้แล้วสวัสดีครับคุณเพียวครับ
สวัสดีครับผมคุณนายครับผม
แนะนำ แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมเพียว แซด บี ดีครับผมอมรเทพนันทสิงห์เกิดวันที่แปดสิงหาสองห้าสามหกครับผม
อ่าคุณเป็นคนจังหวัดไหนครับ
เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดครับ
หน้าตาอย่างนี้คนกรุงเทพ
เอ้ามึงบูลลี่เนี่ยเนี่ยเปิดรายการมาบูลลี่เนี่ย
ไม่ได้บูลลี่ ไม่ได้บูลลี่บอกก่อนเพียวเป็นลูกครึ่งศรีสะเกษ
ไม่ใช่
เอ้า
เป็นคนกรุงเทพ
มึงเป็นคนกรุงเทพจริงอ่ะ
เออ
ไม่แล้วไหนบอกมีลูกครึ่ง
ใครไปเอามาจากไหนลูกครึ่ง
แต่มึงเคยไปอยู่ไหนศรีสะเกษหรือ
ศรีสะเกษ
อันนั้นเคยไปอยู่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่คนศรีสะเกษ
ไม่ได้เป็นคนที่ไหนคือเกิดที่ไหนก็เป็นคนที่นั่นถูกไหม กูเกิดกรุงเทพกูก็เป็นคนกรุงเทพ
แม่งเป็นคนที่ไหน
แม่กูเป็นศรีสะเกษ
เออเนี่ยมันก็ลูกครึ่งไงกูไอ้
ลูกครึ่งที่ไหน
พ่อเป็นคนที่ไหน
พ่อกูก็ศรีสะเกษ กูไม่ใช่ลูกครึ่ง
เออมึงเป็นคนกรุงเทพแต่พ่อแม่อยู่ศรีสะเกษ
เออ เออ
แล้วมึงเคยไปอยู่ศรีสะเกษตอนไหนบ้างอายุไหนบ้าง
เคยไปตอนเด็กตอนโตมาอยู่นี่สลับกับอยู่นู่นคือสลับไปสลับมา
ไม่ได้อยู่แบบยาว
ไม่อยู่ยาวจะอยู่ยาวช่วงเรียนม.ปลายเพราะว่าที่กรุงเทพเขาไม่ให้เรียน <laughs> เลยต้องไปเรียนที่นู่น
แล้วก็มาอยู่กรุงเทพช่วงอยู่มหาลัยไหม
มหาลัยมาเรียนที่นี่
เรียนจบที่ไหน
เรียนจบที่มหาวิทยาลัยราชมงคลพระนครวิทยาเขตเทเวศ
จบสาขาอะไรครับ
คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนสาขาโฆษณาและประชาสัมพันธ์ครับ
เอาคุณนะคุณก็เป็นนักข่าวได้ดิ
ก่อนมานี่คือเป็นนักข่าวมาก่อน
อ่ะงานแรกของคุณคือเป็นนักข่าวไหม
ไม่ครับ เป็น staff อีเวนต์ staff อีเวนต์เหมือนกับเวลามีงานงานออกบูธงานอะไรเงี้ยเราจะเราจะแบบไปช่วยยกยกของจัดของอะไรอย่างนี้
อ่า อ่าประมาณนั้น
แล้วก็พอทำเรื่อยๆเราก็เริ่มพัฒนามาเป็นแบบคนคุมแทนแล้ว
อ่าคนคุม
คอยนับสต็อกเราไม่ต้องมายกของไง
เริ่มเปลี่ยน
เออเริ่มเปลี่ยน
ช่วงนั้นทำนานไหมทำนานไหม
ทำมาตั้งแต่ปีห้าสิบห้าจนเรียนจบอ่ะก็ยังทำ
โอ้ก็หลายปีนะหลายปีอยู่นะ
ประมาณหกเจ็ด ปีได้กับงานอีเวนต์นะใส่มัดคอตก็เคย
หู อ่า
เป็น staff stage stage คือแบบจะเป็น staff เหมือนกันแต่ดูแลเฉพาะเวทีงานคอนเสิร์ตอะไรพวกนี้
แล้วก็พอจบจากงานนี้งานที่สองคุณคืองานอะไร
เป็นดีเจ
โอ้เป็นมันมันมันพลิกผันมากเลยนะเป็นทั้ง staff มาเป็นดีเจอันนี้คือเป็นงานอาชีพเลยไหมคือออกจากงานเก่าหรือว่าทำคู่กัน
ทำคู่กันเพราะว่า
อ๋อทำคู่กัน
ไอ้ staff มันไม่ได้มีตลอดไงแต่ดีเจอ่ะคือประจำถ้ามีงาน staff มาเราก็จะหาน้องมาแทนเพราะว่า
อ่า
แม่งได้เงินเยอะกว่า
อ๋อดีเจคือได้เงินเยอะกว่า
ไม่ staff ได้เงินเยอะกว่า
ดีเจคุณทำงานทุกวันไหมหรือว่าแล้วแต่ร้าน
ดีเจทำทุกวัน
ไปกี่ทุ่มคุณเป็นดีเจประมาณกี่ทุ่ม
ร้านเขาให้ลงตั้งแต่สองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มแต่ตอนนั้นเราไม่รู้จะทำอะไรไงเราก็อยู่ตั้งแต่สองทุ่มยันแปดโมงสองทุ่มยันตีห้า
อ่า อ๋อก็อยู่ยาวอยู่ยาวเลยไม่มีใครรู้นะเพียวเป็นดีเจนะได้ค่าแรงเท่าไหร่ช่วงนั้น
ช่วงนั้นก็เมื่อไม่นานมาเนี่ยหกเจ็ดปีนี่แหละคือทำเล่นๆทำคู่กับ
อ่า
staff
ก็สามสี่ร้อยห้าร้อยไหมหรือแพงกว่านี้
ประประมาณสี่ร้อย
อ๋อสี่ร้อยก็เป็นดีเจ
แต่เขา เขาให้ทำประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงสี่ร้อยมันเป็นร้านร้านเล็กๆไม่ได้ไม่ได้ร้านใหญ่
อ่า อ่าก็เหมือนเปิดเหมือนเปิดเหมือนขั้นช่วงนักร้องขึ้นประมาณนั้นถูกไหม
อ่าประมาณนั้น
มีสองงานแล้วนะคุณ
สองงานรับดีเจอีเวนต์ด้วยช่วงนั้น
ออดีเจเว้นก็ไป
ตามตามงานฮิปฮอปงานคอนเสิร์ตอะไรต่างๆอ่าประมาณประมาณนั้นประมาณนั้น
เปิดตามงานวันเด็กงานอะไรนะไปไหม เปิดเด็กร้องไห้ตองงานที่สามของคุณ
งานที่สามจบจากดีเจมาก็มาเป็นนักข่าว
นักข่าวนี่คือไม่มีงานแทรกแล้วนะคือเป็นนักข่าวประจำเลย
มีดีเจแทรกมาด้วยแล้วก็มีอีเวนต์แทรกมาด้วย
อ๋อดีเจแทรกด้วย อ๋อมันก็มันสามารถรับได้หลายงานอ่า
ดีเจจะรับแบบว่ารายได้มันเยอะเราก็ลางานประจำเพื่อไป
อ่า ก็ลาตัวนี้ไปอ่ะ อ่ะพูดถึงว่าตอนนั้นคืองานประจำคืออะไร
เป็นนักข่าว
อันนักข่าวคือประจำเลยสมัครแบบจริงจังมีเงินเดือนทุกอย่าง
อ่า มีมีงานประจำครั้งแรก
เอางานประจำครั้งแรกคือเป็นนักข่าวช่องไหนบอกได้ไหม
อ่า มันเป็นข่าวยานยนต์ช่องห้า
ช่องห้าช่องช่องห้า
คือมันมันไม่ได้เป็นของช่องห้าเลยคือบริษัทอะไปเช่าเวลาของช่องห้าเพื่อเอางานไปไปไปออกอากาศ
อ่า อ่า อ๋อ คุณทำงานนักข่าวเกี่ยวอะไรตอนนั้น
นักข่าวยานยนต์
อ๋อนักข่าว
มีรถออกใหม่
อ่า
มีฟังก์ชันรถปรับเปลี่ยนเขาเรียกอะไร minor change all new อะไรพวกเนี้ยอ่ะรถออกใหม่อะไรอ่ะเขาจะเชิญเราไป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 เออ
เหมือน อ่าเหมือน เปลี่ยนอะไรใหม่อ่า เอาคุณคุณคุณสายรถเลยเหรอสายรถเลยคุณเป็นตากล้องหรือเป็นเป็นสัมภาษณ์
เป็นทีมงานเป็นตากล้องเพราะว่าเขาจะมีพิธีกรก็คือเป็นเจ้าของบริษัท
อ่า อ๋อพิธีกรคือเป็นเจ้าของบริษัทแต่ว่าจ้างจ้างคุณเพียวนี่คือแบบถือกล้อง
ใช่ เป็นถือกล้องแล้วก็ทำ sound
อ่า
ทำ sound คือแบบที่ภูมิทำคือฟังเสียงทำ sound ตัดต่อ
อ่าฟังเสียงอ่า เอาตัดต่อด้วย
ตัดด้วย
คุณถ่ายเอาคุณนั้นเริ่มตัดต่อแต่ไม่ได้จบมานะ
อ่ะ จบนักข่าว
คุณจบนักข่าวมาแต่คุณต้องมาตัดต่อถือกล้องนะอันนี้เริ่มเปลี่ยนสายแล้วนะแล้วทำตัวเป็นนักข่าวนะนานไหม
อ่า ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ปีเดียวเอง
ปีเดียวไม่ไหวแล้ว
มันมีจุดพลิกผัน
จุดแข็งคืออะไร
เรารู้สึกว่าเราไม่ได้พัฒนาอะไรอย่างเงี้ยแล้วนักข่าวมันมีแบบงานมันเป็นลูปอ่ะเข้าใจไหม
อ่า อยู่แค่นี้ถ่ายรถแล้วกลับมาอยู่แค่นี้
เออ ถ่ายรถถามว่ามันสนุกไหมมันสนุกนะมันได้ออกไปข้างนอก
อ่า อ่าอ่าเหมือนว่าไปเจอคนหลายอย่างแต่มันแค่
เออ
มันอยู่กับจุดเก่าๆ
ที่ชอบสุดก็น่าจะเป็นแบบงานเลี้ยงวันขอบคุณนักข่าวเขา
เหมือน outing เหมือนว่าไปขอบคุณนะ
เออไปเลี้ยงเลี้ยงอันนั้นดีมาก
ช่วงนั้นที่คุณเป็นนักข่าวเงินเดือนเยอะไหม
ไม่เยอะมันเพิ่งเริ่มไงเรา
หลักหมื่นหลักหมื่นนิดๆหลักหมื่นนิด
หลักหมื่นนิดนิดหมื่นต้นต้นโดนหักด้วย
หักหักคุณเกี่ยวมึง
<laughs> โดนหักชิบหายเลยไม่รู้หักอะไร
หลังจากนั้นงานนักข่าวคุณจบคุณทำงานอะไรต่อครับ
ก็ ก็มานี่เลย
อ๋อคืออ๋อคือหลังจากจบเป็นนักข่าวคุณสมัครมาเนี้ยเลยคุณเห็นโพสต์ยังไงหรือว่าเขาเห็นยังไง
ใช่ เห็นใน YouTube
ฮะเขาเปิดรับทาง YouTube อ่ะ จริงอ่ะ
<laughs>
เขาไม่มีเมลไม่มีโพสต์อะไรไม่มีอ่ะ
ไม่มีขอเล่าก่อนมันมีมันมีสองช่วงช่วงแรกเห็นใน
อ่าครับ
YouTube ช่วงที่สองเขาเคยรับสมัครลองส่งไปดูดิ
มึงเปิดไม่เปิดหรอกกูส่งไปเลย
เออแล้วค่อยเข้าไปดูเพจทีหลังเขาประกาศในเพจแต่รอบแรกอะเห็นใน
อ่า
YouTube คือเขาจะนั่งสองคนอย่างนี้แหละแล้วเราเปิดรับสมัครทีมงานใหม่นะครับผม
อ่า อ่า อ่าตอนนั้นเขาต้องการตำแหน่งอะไร
เขาต้องการตัดต่อ
ตัดต่อตากล้องมึงก็สมัครไปกูทำได้หมด
ตากล้อง สมัครไปตอนนั้นเราส่งเมลไม่เป็นเราทักไปในแชทแชทเพจ
อ่า แชทเพจ
เออ
กูดังแชทเพจเลย
เออเวลากูสมัครงานใช่ป่ะเขาจะมีแบบส่งอีเมลทำ port ผลงานต่างๆใส่เข้าไปใช่ไหมกูนี่แบบคิดไง
อ่า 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 อ่า
เฮ้ย YouTube อ่ะเขาต้องการดูอะไรที่แบบเป็นเหมือน YouTube หรือเปล่ากูก็ตั้งกล้องอัดสวัสดีครับแนะนำตัวไปงานที่ผมเคยทำมานะฮะกูก็ดีดนิ้วปึ๊ก
อ่า อ่านี่ขึ้น
แล้วมันก็มีงานที่เคยทำมาเออโอเคครับผมยังไงก็รับพิจารณาด้วยครับแล้วกูส่งคลิปเนี้ยไปในแชท
อ่างานขึ้นมา ดูได้ไหม
<laughs> ทุกวันนี้เขียนไม่กดอ่านเลย
เอาแล้วเขารับคุณได้ไง
อันนี้คือรอบสอง
เอารอบสอง
รอบสองช่วงนั้นรุดพี่ยูโร
อ่า อ่าที่ที่จะออกส่งมาเลย
เราก็เลยส่งมาเลยเขาก็แบบเรียกสัมภาษณ์ก่อน
หลักๆคือสัมภาษณ์อะไร
ถามกูอยู่สามอย่างมาทำงานตอนเช้าแล้วกลับบ้านในตอนเย็นได้ไหม
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
ไอ้แค่ถามแค่นี้จริงๆสองคือกินเหล้าสูบบุหรี่ไหม
อ่า อ่า
สามคือแพ้ขนหมาแมวไหม
อ่า
ถามแค่นี้แล้วเขาก็บอกโอเคครับเดี๋ยวติดต่อกลับไปว่าสัมภาษณ์งานต้นตีนอะไรถามแค่นี้
มึงบอกว่า อ่าถามแค่นี้แล้วนานไหมโค้ชติดต่อคุณ
เออ สี่วัน
สี่วันเขา
ใช่สี่วันเขาก็คือตอนนั้นยังติดสัญญากับที่เก่าอยู่เราเลยบอกเนทว่าผมขอวันนี้ได้ไหมครับพอดีผมติดสัญญาตรงนี้อยู่ครับ
ยังไง อ่า
เนทตอบกลับมาว่าวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบแล้วมันเกินครึ่งเดือนมาแล้วแล้วถ้าผมจ่ายคุณเต็มเดือนคุณมาเลยได้ไหมพรุ่งนี้ <laughs> กูไปเลย
เฮีย เฮียชิบหาย
ที่เก่าคือเราเรียกเงินเดือนเขาไปปุ๊บหักครั้งแรกเขาก็มีแบบค่าประกันงานก่อน
อ๋อเหมือนหักหลายอย่าง
เออ ใช่หักต่อเดือนต่อเดือนแบบค่าอุปกรณ์เราเสียค่าอะไรเงี้ยเขาก็หาหักตั้งแต่อยู่มากูก็ไม่เคยทำเสียอยู่ครบไอ้สี่สิบห้าวันเนี้ยเขาจะให้ส่วนที่หักอะคืน
อ่า อ่า อ๋อ
กูก็เลยแบบ
ไม่เอาอันนี้ให้กูเต็มอ่ะคิดแล้วนะ
เออนี้ให้กูเต็มกูก็มานั่งคิดดูอันนี้แม่งได้เยอะกว่าโอเคไปเลย
ไปเลยคือแบบโบกมือ
เออก็ทิ้งทิ้งเลยไอ้ที่หักไปทิ้งเลย
ทิ้งไปเลยปุ๊บแล้วเป็นไงบ้างช่วงที่คุณมาทำงานแบบคุณมาเมนอ่ะ
เรามาตัดต่อแทนรุดมาวันแรกกูโดนเลยโดนรับน้องไอเราก็ดูเขาบ่อยว่าเขาแกล้งคนนู่นนี่นั่นปกติคุณดูดบุหรี่ไหมบอกว่าก็มีบ้างอ่ะผมมีนี่หยิบถุงมาแม่งเป็นก้อนเลยกัญชาหยิบกัญชาออกมาเลยปุ๊บ
อ่า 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 อ่า
เรามีอะไร ที่พิเศษมากเรื่องทีมงานของ My Minute ใช่ไหมรุธใช่ไหมครับ
ใช่ อ่าฮะ
<laughs> คืออันนี้ห้าม ห้ามบอก รู้จักไหม นี่คือกัญชา กัญชา นี่คือกัญชาแบบ
คุณเอาไหมปกติที่นี่เราจะมีแบบเวลาทีไทม์อะไรเงี้ยช่วงบ่ายหลัง
อ่า อันนี้คือแกล้งเลยอ่ะ
relax กินข้าวผมก็ถามเข้าไปอันนี้มันของอะไรครับคนที่ดูดก็คือมันจะมีของที่ถูกกับเรากับดูดแล้วมันไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ของอะไรครับเช็คก่อนเขาก็แบบช็อต
อ่า บอกอ่าคน อ่า อ้ำอึ้งอ้ำอึ้ง
เออหันไปหาพี่ชาร์ปเออไม่รู้ของดีอะไรไงเขาบอกของดีเออว่า
เออเออ เออของดีนะอ่า
อันนี้คุณภาพดีที่สุดที่เราหาได้
ของของของที่ไหน
ของที่ไหน เราก็ซื้อมา
เนี่ย แมวชอบอ่ะ
ปกติดูดเวลาไหนถ้าดูดแล้วไปพักยังไงมีน้ำหวานมีอะไรไหมของหวานขนมเตรียมเต็มตู้เย็นเลย
อ่า อ่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รุดมันก็แอบถ่ายอยู่อย่างนี้
เออ
กล้องอยู่อย่างนี้กูยืนประมาณนี้แล้วควันไม่ระบายออกอะไรตรงไหนเหรอเพราะว่ากัญชาจะต่างจากบุหรี่
เออ อ่าใช่ใช่
อ่าควันมันจะเยอะเราพูดถึงเรื่องควันเนี้ยควันเขาก็ช็อตรอบสองเราไม่ได้สังเกตแบบ
เอาเหมือนว่าเหมือนเหมือนว่าคนแกล้งแต่ว่าไม่ได้เตรียมข้อมูลมาอ่า
เออแล้วมาเจอตัวจริงเขาก็ช็อตกันแบบเพิ่งมารู้ทีหลังว่าพี่ชาร์ปแบบว่าเราจะแกล้งเขาว่าเขาดูดกัญชาแต่พอเขาถามมาเราหาคำตอบอะไรไม่ได้เลยพี่ก็ช็อตกับเน็ตเลยเขาก็มาเฉลยว่าเป็นเป็นกัญชาแมว
อ่า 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 ก็ไม่ได้แกล้งแกล้งไหม อ๋อกัญชาแมววันนั้นคลิปเสร็จไหมคลิปสำเร็จไหมหรือว่าไม่สำเร็จ
<laughs> อะ ถ่ายปุ๊บแล้วมันเสีย
อ่า
ไฟล์มันเสีย
อ่า
เขาให้ถ่ายซ่อมใหม่ก็แปลว่าคลิปที่ทุกคนเคยดูอะซีนเซตนิดนึงบางช่วง
อ่า บางช่วงก็อันนั้นคือรับน้องเข้ามาทำงานใหม่แล้วคุณก็ทำงานกับเขาเป็นไงบ้างความรู้สึกความรู้สึกตอนนั้น
อืม ใช่ อือหือ มาแรกๆก็สนุกดิใครๆก็มาก็สนุกใช่ไหม
อ่า อ่าก็ก็แบบว่าตาม feel ก็สนุกตัดต่อ
มันตื่นเต้นไงมันคือคือสิ่งที่เราอยากทำตั้งตั้งนานแล้วการถ่าย
อ่า
YouTube มันมีได้ออกบ้างมีหน้าบ้านบ้างหลังบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยมาแรกๆก็สนุกดิใครๆก็มาก็สนุกใช่ไหม
เปลี่ยนหลายบรรยากาศ อ่า อ่าก็ก็แบบว่าตาม feel ก็สนุกตัดต่อ
มันตื่นเต้นไงมันคือสิ่งที่เราอยากทำตั้งตั้งนานแล้วการถ่าย
อ่า
YouTube มันมีได้ออกบ้างมีหน้าบ้านบ้างหลังบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราได้ทำหลายอย่างทั้งถ่ายทั้งตัด
เปลี่ยนหลายบรรยากาศ อ่า แล้วตอนที่คุณเข้าไปอ่ะมีใครอยู่ตอนนั้นบ้าง
พี่ชาร์ป
พี่ชาคนเดียว
หลังจากนั้นจะมีพี่ก๊อฟมั้ง
พี่กอล์ฟเข้ามา
พี่ก๊อฟเข้ามา
อ่าก็ตอนนั้นยังทำงานอยู่ที่บ้านเขาแล้วหลังจากนั้น
ไอเอ็มมาเอ็มน่าจะมาพร้อมกับพี่บอยมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
อ่า พี่บอย พี่บอยแล้วก็กู
พี่บอยแล้วก็นาย
อยากมาถามความรู้สึกของเพียวดีกว่าตอนนั้นมีทีมงานอยู่ประมาณเจ็ดคนไม่ได้ถ่ายคลิปเหมือนเหมือนทุกวันนี้นะแต่ก่อนพวกเราถ่ายคลิปกันแล้วก็ตัดกัน
ถ่ายเช้าตัดบ่ายลงเย็นเหนื่อยชิบหาย
อ่า อ่า ก็ประมาณนั้นก็ทำมาอยู่ประมาณก็เป็นปีนะ
<laughs> สองปีประมาณสองปีได้แบบนั้น
สองปี ประมาณสองปีได้หลังจากนั้นก็ย้ายมาอยู่โกดังนี้ก็พี่เนทเล่าหมดแล้วทำงานความรู้สึกตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้
เวลามันผ่านใช่ไหมเราโตขึ้นภาระมันก็เยอะขึ้นแต่บางทีก็มีคิดว่าไอ้เหี้ยแม่งหนักจังวะคือคืองานงานงานอ่ะมันไม่มีคำว่าสบายหรอกบางคนมองเข้ามาใช่ป่ะอุ้ยทำ
อ่าอ่า ก็มีเรามีความคิดอ่ะ
YouTube มึงสบายจังวะเออได้เงินเยอะนู่นนี่นั่นไอ้เหี้ยขึ้นชื่อว่างานอ่ะ
โอ้มัน ใช่มันเหนื่อยหมดแหละ
ไองานนั่งเซ็นเอกสารอ่ะก็เคยคิดนะเหมือนตอนไปเซ็นรองเท้าใช่ป่ะอุ้ยเรียนจบสูงๆจะได้มีมีหน้าที่แค่แบบเซ็นเอกสารไงวันนั้นไปเซ็นมาประมาณสี่ชั่วโมงสามสี่ชั่วโมงแล้วมันเซ็นแบบโอ้โหเอ้ย
อ่าน่าเบื่อชิบหาย คนคนเมื่อยอ่ะ ยากโอเคก็ก็นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นนี้เพียวได้เป็นอยู่ในทีมงานแล้วตั้งแต่ถ่ายคลิปมาคุณชอบคลิปในแบบไหนบ้าง
มาที่นี่ รู้สึกคำถามนี้ตอบไปประมาณสิบสองครั้งได้แล้วมั้งเนี่ยอันนี้คลิปใหม่ต้องตอบใหม่
ตอบไม่ตอบไม่ ไม่เหมือนว่าตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มทำที่อยู่กับพี่เนทมาเลยตั้งแต่ยอด
อ๋อตั้งแต่เริ่มทำ
sub เขาแบบว่าเจ็ดแปดล้านตอนนี้มันจะสิบห้าล้านแล้วคุณเป็นคนตัดต่อด้วยคุณชอบตัดต่อแบบไหนหรือคุณชอบถ่ายแบบไหนหรือคุณชอบเล่นแบบไหนประมาณนั้น
ชอบยี่สิบสี่ชั่วโมงกูเป็นคนแรกที่ที่ที่เริ่มทำยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นคนตัด
อ่า เพียวเป็นคนตัดคนแรกที่แต่ก่อนทุกคนอาจจะสงสัยคนที่ติดตามมานานแล้วนะช่องพี่เนทไม่เคยเกินสิบห้านาทีเลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมง ไอ้เหี้ยเต็มที่คือสิบนาที
อ่าสิบนาทีประมาณนั้นเพียวคนแรกคือตัดคลิป
แต่ ลงมาเลยปึ้งครึ่งชั่วโมงมั้งตอนนั้นเน็ตบอกให้หั่นออกอีกกูเถียงเลยตัดแล้วกูไม่รู้เอาอะไรออกแล้วถ้าเอาออกคือไม่รู้เรื่องแล้ว
อ่าครึ่งชั่วโมง อ่า อันนี้คือแบบเพียวเป็นคนแรกคือจุบเลยคือยันพี่เนทบอกว่าคุณต้องลงคลิปยาวบ้าง
เออ หลังจากนั้นก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงมันจะมีสามสิบนาทีสี่สิบนาทีตลอดมันจะมีไอ้ที่ไปหนักๆเริ่มจากป่าหรืออะไรเนี่ยแหละมั้ง
อ่า อ่าใช่นั่นเป็นชั่วโมง
เริ่มขี้เกียจตัด <laughs> เริ่มปล่อยไหล
อันนั้นก็นั่นแหละ เพียวก็มียี่สิบสี่ชั่วโมงที่ชอบหลักๆอ่า
อ่า ชอบมูด มูดในคลิปเพราะว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงมันเลียวแล้วก็
มันเลียว มันไม่ต้องคิดไม่ต้องมีบทไม่ต้องอะไรเล่นเจออะไรเล่นเจออะไรเล่น
อ่ามันต่างจากพวกไอโยนของเนี่ยเราไม่ถนัดแม่งตุ้ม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 เซตแค่นั้น
ตุ้มมันไม่มีอะไรไม่มีอะไรสนุกมาก
เออไอเดียเราใส่ไม่ได้เยอะเราไปใส่ในยี่สิบสี่
ใช่ แล้วก็ให้พูดถึงทีมงานสักเจ็ดคนอ่ะเจ็ดคนเจ็ดคนแรกนะ
เจ็ดคนเซตแรก
เจ็ดคนเซตแรกเลย
ตอนนั้นเจ็ดเหรอ
เจ็ดดินายอ่ะ
เนท เนทนายเพียวบอลไอ้บอยเอ็มก๊อฟ
เนท บอย เออหก
หกคน
หกคนเออหกคนประมาณหกคน
หกคน เนทคือช่วงนั้นคือคิดฟุ้ง
อ่า
อยากทำอะไรทำแก่นสารสาระไม่มีก็ทำสาระมีก็ทำทำทุกอย่างไอเดียอะไรเสนอไปปุ๊บเอาเอาเอาอ่ะ
อ่า ทำอ่า อ่า เป็นคนลงมือทำเร็ว
ใช่เพราะว่ามันคือถ่ายเช้า
อ่า
บ่ายตัดเย็นลง
อ่า
แล้วเหมือนกับเขา challenge ตัวเองอ่ะที่แม่งต้องลงคลิปทุกวันน่ะ
อ่าใช่ใช่
เออเอ็มตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงตอนนี้ดู
อ่า
chill ขึ้นดูดูนิ่งถ้าตรงๆก็แบบดูช้าดูแบบเหนื่อย
อ่า
แก่แล้ว <laughs> แก่ขึ้น
คือไม่แต่พี่เอ็มก็เป็นทรงนี้นานแล้วนะไม่ไม่ไม่
ไม่เมื่อก่อนดูกระตือรือร้นกว่านี้เพราะว่าตัดเน็ตอันหมีเอ็มจะมาตัดช่องบิวตี้เท่านั้นแบบเพราะว่ามันมีลูกเล่นฟุ้งวิ่งฟุ้งฟิ้งของมันเป็นคนเดียวที่ทำ
อ่า อ่า ใช่ใช่
เอ อี ได้พอมาถึงตอนนี้ปุ๊บแก่แล้วไม่อยากตัดแล้ว
อ่า พูดโดยรวมโดยรวมคือ
โดยรวมคือช้าลง
อ่าช้าลงโอเค
อ่ะแค่ความรู้สึกนะ
อ่าความรู้สึกไม่มีปัญหาพี่บอย
อ่ะ พี่บอยพี่บอยแรกๆอ่ะมาเจียมติ๋มติ๋มเลยพอเล่นเข้าขากันปุ๊บโอ้โหไอ้เหี้ยหยุดไม่อยู่
อยู่ไม่อยู่
เออ
จนถึงทุกวันนี้ตั้งแต่ตอนแรก
จนถึงทุกวันนี้ใช่แต่พี่บอยคือเล่นได้ทุกอย่าง
อ่า
เล่นกับเขาเขาไม่โกรธเขาน่ารัก
เก่งพี่บอยเป็นคนแบบเชื่อมได้ทุกอย่างพี่ชาร์ป
พี่บอยเก่ง เขา พี่ชาร์ปตอนแรกคือเล่นได้สนุกดีเขา acting ทุ่มเทอาจจะเป็นเพราะด้วยช่วงอายุมั้งช่วงนั้นมันห้าหกปีแล้วอะ
อ่า อ่า
อายุวิ่งได้มีไอเดียพุ่งพล่านนี่นั่นพอมาสักพักหนึ่งเน็ตก็มอบตำแหน่งให้แต่ละคนเขาก็เป็นแบบ
อ่า
head ตัดต่อช่วงนั้นจะโดนด่าเยอะหน่อยเพราะว่าพี่ชาร์ปจะมีแบบมาให้แก้งานแล้วก็ไม่ได้พูฟไม่ได้พูฟเวลางานผิดพลาดอะไรอย่างนี้ช่วงนั้นเน็ตก็ยังไม่ค่อยมีระบบคือเพิ่งเอาระบบเข้ามาครั้งแรกไง
อ่า เบอร์เบอร์ อ่าอ่า
มาลองใช้ดูยังยังแยกชัดเจนไม่ได้ว่าใครตำแหน่งไหนแล้วจะด่าได้ถูกคนคือกูเป็นคนตัดมันมีหัวหน้าอยู่หัวหน้าสั่งให้กูแก้งานไม่ดีเขาด่ากูแทนที่กูจะไปด่าหัวหน้า
เอา เอาโดยรวมโดยรวมโดยรวมพี่ชาร์ป
โดยรวมพี่ชาร์ปแล้วเปลี่ยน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 ไป
อ่า เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปอยู่นะ
อืมอ่ามึงมึงจะพูดบ้างอ่ะ
กูทำไมกูพูดในพีกู
อ๋ออ่า
ตัวกูแล้ว
มึงใช่ไหม
กูคนท้ายแล้ว
เข้ามาแรกๆเป็นทุกคนนิ่งๆเหงียมๆพอมาแบบเริ่มปีกกล้าขาแข็งห้าวหาญเก่งเก่งกับทุกอย่างโดยเฉพาะกับกูเนี่ยเห็นนะ
ไม่ ฟังก่อนฟังก่อน
ความมึงรับความจริงไม่ได้
ยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกลูกเสือเออลูกเสืออันสองอันที่สองยี่สิบ
เสือเหี้ยในป่า
คู่สุดท้าย เพียวกับนาย อันนี้คิด
เพียวให้ผมเรียกพี่ไหมโอ้มึงไม่ต้องเรียกกูพี่มึงเรียกกูเลยไอ้เพียวจริงไหม
อ่ะ ใช่กูพูดอย่างนั้นในช่วงนั้นมึงอ่ะกูแบบมันคุยกันได้มันมาจากบ้านนอกเหมือนกัน
เออ กูคู่กันคลิปลูกเสือผมผมคู่กับเพียวจะเอาไฮไลท์มาลงได้เลย
เออ อยู่ในป่าอ่ะกูก็ไม่รู้กูก็ถามมึงหลายรอบว่าเนี่ยคนมาถามกูทำไมพี่เพียวชอบทะเลาะกับพี่นายจังครับมีคนเคยถามมึงไหมทำไมมึงชอบทะเลาะกับกู
มึงทะเลาะกู
น่ะเห็นไหม
ไม่แต่ไปดูคลิปลูกเสือผมคู่ไอ้เพียวนะ
ไอ้มะกอกดำอ่ะ
ไอ้นั้นคือคลิปในป่าในป่าคลิปแรกกูก็อยู่มึงมา
ก็ใช่มึงนอนกับกูไอ้ที่มดกัดเต็นท์เลยมด
คลิปสอง ลูกเสือผมก็อยู่กับไอ้เพียว
นั่นเป็นเพราะว่าอายุเราใกล้กันในช่วงน่ะ
ผมจะเรียกมึงพี่เพียวให้ผมเรียกพี่ไหมไม่ต้องเรียกกูพี่หรอกกูเรียกมึงไอ้เลยเออ
อ่ะกูพูดใครถามใครถามเนี่ยกูก็กูก็ตอบอย่างนี้ตลอดหลังจากนั้นอ่ะ
หลังจากนั้น เออ ดังนั้นกูเรียกมึงไอ้แล้วมึงก็ว่าปิ่นเขียว
อ่ะ
กูเนี่ยดีสุดแล้วเออ ตอนนี้เพียวอยู่มากี่ปีทั้งหมด
ห้ามั้ง
ห้าปีเองอะ
อ้าวทำไมมึงคิดว่ากูอยู่นานขนาดนั้นเหรอ
ไม่มึงห้าหรือหกหกมั้ง
เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์เหรอไอ้สัตว์
มึงเข้าก่อนกู
เข้ามึงหลักเดือน
ตั้งแต่จุดเริ่มต้นถึงจุดนี้เป็นไงบ้าง
ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแย่ลงด้วย
เออ ลด
บางอย่างบางอย่างเพราะว่าเราทำงานแล้วอ่ะมันมีบางช่วงที่แบบเราหมดหมดไฟ
อ่ะ อ่ามีบางช่วงที่
มีทุกคนแต่ถ้าถ้าใครที่แบบไม่เคยหมดไฟนั้นถือว่าเป็นความโชคดีของเขาการที่เราหมดไฟเงี้ยเราเหมือนกับว่าอ่ะมีมีสตรอเบอรี่แล้วกันมีสตรอเบอรี่อยู่ชิ้นหนึ่งเรากินไปปุ๊บเราไปเจอสตรอเบอรี่อันใหม่อ่ะเรากินอันนี้ไปแล้วอ่ะเราอยากลองอันใหม่มั่งว่ะแต่เราก็ไม่รู้ว่าอันใหม่แม่ง
หลายๆอย่าง อ่า อ่า มึงยก มึงยกสตรอเบอรี่อ่ะมัน
หวานหรือเปล่าไอ้กูคนดูเขาเข้าใจ
มึงยกสตรอเบอรี่ไม่ดี มึงยกผู้หญิงสิอยู่กับแฟนเมื่อวานเนี้ยมึงก็เบื่อว่าดูนมอย่างอื่นกันนะ
อ๋อเหมือนมึงไอ้กูไม่เคยซื้อทองแบบกองเต็มหน้าตักไปง้อด้วย
ผู้หญิงเข้าใจ ไม่กูนั้นนั่นเดี๋ยวโอเคก็ประมาณนี้
อ้าวไอ้เหี้ยเปลี่ยนเรื่องเลย
ฝากถึงผู้ชมหน่อยที่ติดตามเรามาปูนานแล้วนะตั้งแต่เจ็ดล้าน
อ่ะ
sub ใช่ไหมเราอยู่กับพี่นี่แรกๆก็เจ็ดล้าน
ประมาณนั้นประมาณจะ
ตอนนี้ก็ถึงสิบสี่สิบห้าแล้วโอเคก็ฝากถึงแฟนคลับหน่อย
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูทั้งช่อง My Minute โค้ชนายเอวา
อ่า อ่า
ไมทแน็กแซดบีดีมิสเตอร์เอ็มมิสเตอร์บอลบีบอยรีวิวของชาปี้หรือว่าอะไรต่างๆที่ขอบคุณนะครับผมที่ติดตามมาถึงทุกวันนี้
อ่า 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 เฮ้ย อย่าเพิ่งย้อนกลับไปนี่ตอนนี้เป็นไงบ้างเรื่องตอนนี้เราถามเป็นเรื่องงานถามเรื่องความรักหน่อย
อะไร อ่ะคือมึงจะจบคลิปอยู่แล้วมึงก็ย้อนกลับมาถามมาแล้ว
ยังไม่จบย้อนกลับมานิดนึงคุณก็อายุมากกว่าผมผมมีลูกสองคนแล้วตอนนี้คุณเป็นไงบ้างความรักคุณตอนนี้เป็นไงบ้าง happy ดีหรือว่าไง
ก็ happy สามวันดีสี่วันร้าย
อ่าเฮ้ยผมอยู่กับเพียวเยอะนะผมเจอแฟนเยอะนะผมแฟนคนเดียวตลอดไอ้นี้เจอผมเจอสามสามคนแล้ว
อ่ะ ก็ช่วงนั้นมันทะเลาะใช่ไหมล่ะทะเลาะ
เปลี่ยนเรื่องนะ รอเรื่อยเปื่อยแต่ผมไม่
เขาก็ทิ้งกูไป
ผมไม่ผมอยู่กรุงเทพคนเดียวไอเพียวไปงานวัดมันก็จะชวนผมไปด้วยนายเฮ้ยไปงานวัดกับกูไหมเฮ้ยนายไปกินเดินห้างกับกูไหมแต่ก่อนไม่กลับไม่เคยเดินนะ
ใช่ไงบ้านมันอยู่ใกล้กันนายอยู่ประเวศพี่อยู่สำโรงไอ้กูขับมาทำงานได้ไงก็เออ
เออ แต่ก่อนเมกาผมไม่เคยเดินนะผมมีรถมอเตอร์ไซค์คันเดียวผมไปไหนไม่ได้เพียวก็ชวนเฮ้ยไปงานวัดไหมก่อน
งานวัดไอ้ปากน้ำปากน้ำเออ
เออปากน้ำแต่ก่อนเพียวก็มีแฟนมาชวนผมไปด้วยหลายๆอย่างไปกินข้าวกับแฟนก็ชวนผมไปด้วยตอนนี้ไม่ไม่ชวนแล้วใช่
เรากลัวมันเหงา
แต่ก่อนแต่ก่อนชวนผมไปดีใช่
ช่วงนั้นมันไม่มีเพื่อน ช่วงนี้พอเพื่อนมันเยอะมันก็เลยลืมมึงลืม
ไม่เคยชวนผม มึงไม่เคยชวนกู
มึงดูแชทล่าสุดมึงคุยกับกูเมื่อไหร่
มึงไม่เคยชวนกูไง
กูชวนแล้วมึงก็ไม่ตอบ
ไม่ตอบอะไรมึง
ทุกคนให้ไอ้ตาร์ทมึงแคปแชทที่มึงคุยกับไอ้นายนะเวลาถามอะไรนายไปกินข้าวไหม มันตอบมาว่าอะไร อ๋ออ๋อคืออะไรวะ
อ๋อก็เดี๋ยวกูตอบว่ากูจะไปไม่ไปกูคิดก่อนแต่มึงไม่เคยชวนกูมึงไม่เคยชวนกูเลยนะเอาจริง
แล้วมันก็หายไปเลย ก็ใช่ไงเวลา
ไม่เคยชวนกูกินข้าวนะ
ทุกวันนี้มึงก็มึงไม่กินข้าวมึงกินแต่เหล้าแล้วอะ
ไม่กูไม่ได้กิน
เออช่วยคือเมื่อก่อนน่ะนายมาอยู่นี่ใช่ไหมไอเราเป็นคนชอบดูหนังแล้วก็ชวนไปดูหนังเปล่าเนี่ยสมัครบัตรฟรีอ่ะกูเดือนสามร้อยมันมีเมเจอร์ใกล้ๆไอที่อ่อนนุช
มันสมัครมันก็สมัครผมเออ
เออสมัครด้วยกัน
แล้วแม่งไม่เคยไปดูต่อไอ้เหี้ยพากูดูครั้งเดียว
เอ้ากูก็ไปของกูไงกูไม่ว่างไง
แป๊บนึงนะผมดูแชทแป๊บนึงผมดูแชทแป๊บนึงเดี๋ยวผมให้ดูเลยเออแต่ตอนนี้ความรักเขาเริ่มดีแล้วนะแต่ก่อนที่เพียวจะมีความรักครั้งเนี้ยผมเคยเจอแฟนมันสามครั้งอะไม่สลับกันเลยเปลี่ยนคนไปเรื่อยใช่ไหม
อ่ะ เหมือนกันเลยกูไปร้านเหล้ากูก็ไม่เคยเจอใครเลยมึงอะสลับกันเลย
ไม่ ไม่มีกูไม่เคยพาแฟนกูไปร้านเหล้าแต่ก่อนไอ้เพียวชวนผมไปบ่อย
ก็เดี๋ยวนี้เขาเริ่มแบบหน้าที่การงานเขาใหญ่ขึ้นไงก็ใช่กูไม่ชวนมึงอะมึงไปของมึงเองอะมึงไปกับใครบ้างอะยูโร
ไม่เริ่มเพียวไม่ชวนผม
ภูมิมีอะไรไปมึงกินแต่เหล้าอ่ะ
ภูมิเพิ่งเข้ามา
ไปยูโรดูหนังกันเพราะอะไรไอโลมันอยู่หอใกล้ๆไง
ไม่ใช่ไอ้ไอ้เพียวมันติดแฟน
ไม่เออมึงแกเดี๋ยวพูดเอ้ย
เพียวมันติดแฟนทุกคน
ติดแฟนแล้วไงเป็นข้อดีที่เรามีแฟนเราก็ติดแฟนเราไงไม่ใช่เรามีแฟนแล้วไปติดคนอื่นใช่ป่ะก็ไม่ดี
มีแต่คุยเรื่องงานไปดูหนังมีล่าสุดเอาไปดูหนังรอบรอบสื่อมั้งมันไม่เคยชวนไปไหนทุกคนแต่ก่อนชวนไปดีเพราะผมมามาจากบ้านนอกผมไม่รู้ว่าไปไหนผมอยู่กรุงเทพใช่
ก็ใช่ไงพอมันมาจากบ้านนอกไม่รู้ไปไหนบางทีเราชวนไปมันก็ไม่ไปแล้วเราเราก็แบบเราก็ไม่ว่างไปดูหนัง
ไปแต่มึงไม่ไปมึงไปกับแฟนมึงแต่มันดีมันดีไปไปกับแฟนมันดีนะทุกคนความรักคุณอนาคตคุณอยากแต่งงานไหม
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเร็วชิบหายเลยแต่งดิ
ความรักไม่ได้ดีเข้าตัวแต่งไหมตอนนี้แฟนคุณเลยยี่สิบปียังเฮ้ยทำไมคุณชอบกินเด็ก
เฮ้ยเพิ่งยี่สิบเมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา
คุณชอบกินเด็กนะเอาจริงเขาถาม
<laughs> กูไม่ได้ชอบกินเด็ก
มีแฟนคนไหนบ้างที่อายุเกินยี่สิบมีอยู่ใช่ไหม
มีมีคนหนึ่งไอ้ที่
มีแค่คนหนึ่ง
มึงชอบพูดผัดไทยผัดไทยอ่ะ
เออไอ้นั่นไอ้ที่มันทะเลาะกันเรื่องปัญหาเรื่องเลิกกันนะหลังจากนั้นคือต่ำหมดเพียวชอบเด็กนะทุกคน
ชอบ กูไม่ได้ชอบเด็กกูไม่รู้ว่ามันเด็กด้วยซ้ำตอนแรกอะ
เด็กเด็กโอเคก็ประมาณนี้
เป็นอย่างโคตรตัดบทเร็วชิบหายรายการเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาเป็นการกูไงโอเคก็นี่ครับทอล์กกับนายเป็นของเพียวนะเราดู อี พี ต่อไปครับดีแน่นอนโอเคคลิปนี้ไปก่อนครับขอบคุณแขกรับเชิญด้วยคุณเพียวครับขอบคุณครับโอเคได้
ดีครับผมขอบคุณครับผม